Con los terroristas.
อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่รับชมหลังจากหายไปนาน เออแม่เออช่างมันครับ ก็วันนี้เราอยู่กับเกม Don't Starve นะครับ ก็เป็นเกมที่เรียบเรียบง่าย เรียบง่าย ไม่ ไม่มีอะไรแบบ ค่อยๆ ไม่มีอะไรที่มันเยอะ เกมนี้คือห้ามหิวนะครับ เขาเรียกกันเนี้ย ผมไม่รู้เรียกไง ผมก็มือใหม่หัดเล่น อืม ไม่ค่อยรู้อะไรนัก เออ ก่อนจะไปกาญจนบุรีนะ ก็จะลงวันนี้เลยเนี่ย วันที่สี่เลย ก็จะรีบเล่นเลยละกันนะครับ อืม เก็บก่อน ผมไม่รู้อะ เล่นไม่เป็น เก็บไม่หมดเลย ผมได้ยินเขาบอกว่า เกมนี้กฎหลักคือเก็บให้หมดครับ เก็บให้หมด ผมไปดูเขามาเขาบอกว่าตัดไม้เนี่ยต้องใช้ขวานนะครับ ในการตัด รู้สึกว่าไม้นี่น่าจะสำคัญด้วย เอาไว้ทำฟืนทำป้องกันได้ โอเค โอ้ย มีชีวิตให้นานที่สุดครับ ไม่งั้นคุณจะเล่นหลายตามาก อืม เก็บอาหารด้วยครับ สัตว์เสร็จเลย เพิ่งไปตีมันครับ ปล่อยมันไปก่อน อืม ไล่เก็บหมดครับ พอที่ผมปรับอาหารไว้เยอะอยู่ เลยเดินไปตลอด เจอตลอด อืม ผมก็เพิ่งรู้วิธีการฆ่ากระต่ายมาจากคุณเคลียร์ครับ ไม่มีอาวุธตีไม่ได้ครับ อืม โอเค คลิกหลายๆทีนะครับ ถึงจะตัดได้ มันจะนับหนึ่งทีต่อหนึ่งครั้งครับ อืม ถ้าเราจะเลือกนี่เราต้องเลือกตัดต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ อืม เก็บไปปลูกด้วยครับ อืม รักโลก อืม รักโลกครับ อืม ปลูกต้นไม้ด้วย ถ้าจะเลือกนี่เราต้องเลือกตัดอันใหญ่ๆเลยนะครับ มันจะได้คุ้มกับค่าเหนื่อย มันจะได้ต้นไม้เยอะเลยครับ ดูต้นใหญ่ก็มีอยู่ต้นเดียวครับ รูปร่างเงี้ย รูปร่างเงี้ยครับ โอเค ผมจะเล่นถึง day ทู หรือ day วัน ดี เอาไง ก็เอาสักเก้าพาร์ท เก้าคลิป แปดคลิป เจ็ดคลิป เอาวัน วันละคลิป วันละตอน แล้วกันนะครับ เออผมพยายามจะไม่หายไป เพราะไม่รู้ครับ ทะเลาะมัน เอ้ย ไม่ใช่ทะเลาะเด็ก ก็ ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร หาอะไรเล่นกับเคลียร์ใหม่ๆอยู่นะครับ มันไม่มีแบบเล่นสองคน จะมีก็มีแต่เกมออนไลน์ครับ ก็มันก็ใช้พื้นที่เยอะอยู่ในการโหลดแล้วกัน ก็ขอให้ดูเป็นกำลังใจดูให้จบคอมเมนต์ไลค์หน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมไม่พูดเยอะกว่านี้แล้วกัน โอเค เอาข้างนี้กัน เก็บให้หมด ผมรู้อะไรสำคัญผมเก็บหมด เก็บให้หมดแหละครับ มีพื้นที่อะไร เก็บให้หมดครับ อยากจะสร้างความกวนตีนตั้งแต่วันแรกให้ดูแล้วกัน โอเค เอ้ย โอ้ กูพลาดละอีหนู โอ้ ยังเหลือ ยังได้เว้ย เอ่อ ผมจะทำการ ตีรังผึ้งตั้งแต่วันแรกเลยแล้วกันนะครับ ก็คือการตีรังผึ้งเนี่ย ผลที่ได้ออกมา มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ คุณผู้ชม มีแล้วครับ โอ้โห เชอรี่ ต้องวิ่งให้ให้ผึ้งให้ผึ้งมันมันหายออกไปจากแมปอะเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยคือตรงเนี้ยครับ เห็นไหมเนี่ย มันก็จะกลับไปเลยครับ ที่เหลือแล้วก็วิ่งเก็บเชอรี่ครับ อืม โอเคครับ การตั้งแคมป์ไฟ ก็ดูจากตรงนี้ครับ สีแดงกับสีเหลืองเนี่ยยังไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าสีน้ำเงินเนี่ยคุณต้องตั้งครับ เพราะเกมนี้มัน มันจะมันจะมีตัวอะไรโผล่มาด้วยครับ คุณไม่ต้องตกใจครับ การเอาชีวิตรอดมันช่าง ทรหด ผมเล่นครั้งแรกนี่แบบ ไม่ต้องถามเลยนะครับว่าเป็นยังไง คือไม่รู้อะไรเลยครับ คือมางงๆ เอ๊ะยังไง มันเล่นยังไงวะ อ้าวใครมาฮู้ฮู้อะไรแถวนี้ โอ๊ยแครอท การสีเขียวนี่คือการหมดอายุนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์การใช้อาวุธเนี่ย ก็ดูได้จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบหก ตอนนี้ผมใช้ขวานไป แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับ เราต้องเลือกตัดต้นไม้ใหญ่ๆเงี้ย แต่ต้นเล็กก็ได้ แต่ถามว่ามันจะคุ้มไหม มันก็ไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ได้มาไม้มันจะได้เยอะกว่านะครับ เราจะได้สามท่อน แล้วก็เอาไม้ไปปลูกทุกครั้งที่ตัด ด้วยนะครับ อย่าไปทำนิสัยเหมือนคุณเคลียร์เขาครับ เขาจะชอบเขาเผาป่านะครับ เพราะเขาใช้โปร เพราะเขาเล่นมาตั้งนานแล้วนะครับ แอทแทค แอทแทค วิ่งแล้วครับท่านผู้ชม วิ่งครับ วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่ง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 เก็บข้าวก่อนเก็บข้าวเก็บดิเก็บข้าวโอเค มันจะไม่กล้าเลยเขตฟาร์มมันนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องหาถิ่นฐานอยู่ครับ ที่อยู่อาศัย หรือที่อยู่อาศัยชั่วคราวแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปหาถิ่นฐานอยู่ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ โอ้ย โอ้ยไม่อยู่ดีกว่ากูเจออุทกภัยยิ่งกว่ามหาบาตภัยที่กูจะเจอในตอนกลางคืนอีก ไอ้พวกเอเลี่ยนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปลุยกับมันครับ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรผมเรียกมันว่าเอเลี่ยน โอ้โห ของที่กูอยากจะได้มึงกินกันหมดเลยเหรอ อืมอืมอืมทองเงิน เนี่ยเตาผิงเอาไปทำเตาผิง เดี๋ยวไว้ part หน้าผมจะไปถ่ายตอนที่ผมเล่นเก้าวันไว้แล้วกัน โอ้ทองเงินหินหินหิน หินโอเคครับท่านผู้ชม เตรียมตัวทางแคมไฟเลยครับ รอก่อนครับรอให้มันมืดรอก่อนเดี๋ยวผมบอกจังหวะ โอเคครับพร้อมนะครับรอรอจังหวะมานะครับพอมันเริ่มไม่เห็นตั้งเลยครับเริ่มไม่เห็นตัวเราเราตั้งเลยครับยังไงเราก็รอดครับ เพราะไฟไฟครั้งหนึ่งต่อครั้งนี่แบบ จะสามารถ อยู่ได้ ทั้ง ทั้งตอนเช้าถึงเช้าเลยครับท่านผู้ชมคลิกขวากินครับ คลิกขวากิน คลิกขวาไปเรื่อยๆครับกินกินกิน รอให้มันกินดักวบอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยนี่ครับ ถามว่าตรงนี้คืออะไรก็คงไม่ต้องถามนะครับคืออันนี้คือความหิวครับ ถ้าเรากินกินพวกผลไม้พวกนี้ไปด้วยมันก็จะเพิ่มเลือด ให้เราด้วยนะครับ มันเลือดสี่สิบหกกินข้าว สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดแล้วครับ เก็บไว้เป็นอาหารพรุ่งนี้ก่อน ผมไม่อยากจะสาธิตการเดินออกไปในยามกลางคืนนะครับ มันจะเป็นอะไรที่อันตรายฝุดๆเลยครับ การเดินออกไปเนี่ย คุณทำทอสไปด้วยก็ได้ครับถ้าทำทอสเนี่ยมันจะ ผมจะลองดูว่ามันจะตายหรือเปล่านะไหนๆก็จะปิดคลิปแล้ว รอ โอ้ โอ้ท่านผู้ชมครับผมรอดครับ ฮ่า ขอจบการนำ เสนอ